เปิดงานเกี่ยวข้าวเจ้า ลีโอ เสี่ยอวย เสี่ยอวยชัยหนองผักตบนะคะ ใครสนใจติดต่อเลยนะคะ เกี่ยวข้าวปีนี้เปิดงานแล้วจ้า เกี่ยวพร้อมกับลูกชาย สองคันเลย ใครสนใจติดต่อเลยนะคะ เกี่ยวข้าวนาปี 2568 ค่ะ เกี่ยวข้าวเจ้าดอ ข้าวเจ้าลีโอ ใครสนใจติดต่อที่เสี่ยอวยเลยนะคะ เสี่ยอวยชัยหนองผักตบค่ะ รถเราพร้อม คนขับก็พร้อม คนขับพร้อมกับพ่อกับลูกชายสองคน สนใจติดต่อเสี่ยอวยชัย ทักแชทเลยนะคะ